ภาค 2เพ่งกสิณฟังแล้วเหมือนเรื่องเก่าแก่โบราณ สมัยพระราชาโอรสเข้าป่าไปเรียนวิชากับพระฤาษีในป่าหิมพานต์ แต่ความจริงการเพ่งกสิณเป็นวิชาอย่างหนึ่งซึ่งใครก็ทำได้ ถ้ามีความเพียรเป็นที่ตั้งผู้ที่สำเร็จหลักสูตรการเพ่งกสิณจะเกิดพลังอำนาจเหนือมนุษย์ขึ้นในตนเช่นอ่านความคิดผู้อื่นได้เหมือนเปิดหนังสืออ่าน บทที่ 2 วิชามหัศจรรย์ เพ่งกสิณบาทฐานของการมีฤทธิ์ กสิณ ซึ่งอ่านว่ากสิณ พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานให้ความหมายไว้ว่าสมถกรรมฐานหมวดหนึ่ง โบราณอาจารย์ขยายความชัดขึ้นไปอีกว่ากสิณคือการเพ่งเพียร หรือภาคเพียรพยายามสำรวจจิตเพ่งไปที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งเรียกสั้นๆว่าเพ่งกสิณ การเพ่งกสิณเป็นบ่อเกิดของพลังยิ่งใหญ่มหัศจรรย์ในดวงจิตผู้เพ่งกสิณ เพ่งด้วยความศรัทธาแก่กล้าวันละกี่ชั่วโมงสุดแท้แต่ศรัทธาจริต เมื่อดวงจิตมีพลังแก่กล้าดีแล้วให้ใช้พลังอันมหัศจรรย์นั้นมาเจริญวิปัสสนาธุระ พิจารณาข้ออรรถข้อธรรม ที่ทำให้ดับกิเลสทั้งหยาบทั้งละเอียดได้ จนกระทั่งก้าวไปสู่การเป็นผู้สิ้นกิเลสในวันข้างหน้า กสิณ10 อย่าง พิจารณาว่าอย่างไหนถูกจริต ให้ฝึกอย่างนั้น ขั้นตอนการฝึกกสิณ จัดหาไม้กระดานขนาดพอสมควร1แผ่น เจาะเป็นวงกลมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง1 คืบกับ4 นิ้วสำหรับเป็นเครื่องเพ่งจิตกระทำจิตที่เคยวุ่นวายให้สงบมีกสิณให้เลือกฝึก10 อย่างได้แก่ 1. ปฐวีกสิณหรือกสิณดิน เพ่งวงกลมขนาด1 คืบกับ4 นิ้วที่ทำด้วยดินเนื้อบริสุทธิ์ไม่มีอะไรเจือปนเป็นดินสีอรุณคือสีเหลืองปนแดงคล้ายสีหม้อดินเพิ่งปั้นใหม่ วิธีทำ นำดินสีอรุณเนื้อบริสุทธิ์มาขยำให้เหนียวดีแล้วประกบอัดลงบนแผ่นกระดานที่เจาะเป็นวงกลมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง1 คืบกับ4 นิ้ว ขัดเนื้อดินให้เรียบเสมอกับผิวหน้ากระดานอย่าให้ดินมีอะไรเจือปนเช่นเศษหญ้าเป็นต้นขัดเนื้อดินให้เป็นเงางามได้ยิ่งดี 2. โอปากสิณหรือกสิณน้ำ เพ่งวงกลมขนาด1 คืบกับ4 นิ้วทำด้วยน้ำใสบริสุทธิ์ปราศจากสีใดเจือปน ไม่มีตกตะกอนนอนก้น วิธีทำ น้ำบริสุทธิ์ใส่ลงภาชนะที่มีขอบปากกว้างกลมมนเช่นบาตรพระ วัดเส้นผ่าศูนย์กลางได้1 คืบกับ4 นิ้ว ใส่น้ำเต็มปริ่มเสมอขอบปากภาชนะแล้วเพ่งที่น้ำ ซึ่งเห็นณขอบปากภาชนะ 3. เตโชกสิณหรือกสิณไฟ เพ่งวงกลม ทำด้วยการก่อฟืนเป็นกองไฟลุกโชนเป็นเปลวเพลิง วิธีทำ ก่อกองไฟด้วยฟืนไม้แก่นให้ลุกโชติช่วงเป็นเปลวเพลิงสีเหลือง หรือเหลืองแก่ แล้วนำแผ่นหนังหรือเสื่อลำแพนหรือแผ่นวัสดุอื่นๆที่เรียบมาเจาะรูเป็นวงกลมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง1 คืบกับ4 นิ้ว ตั้งแผ่นนั้นบังกองไฟให้มองเห็นได้จากช่องวงกลมเท่านั้น แต่ถ้าไม่มีอะไรเลยให้จุดเทียน1 เล่มแล้วเพ่งดูเฉพาะเปลวเทียน 4. วาโยกสิณหรือกสิณลม เพ่งลมที่พัดผ่านมาสัมผัสอวัยวะทั่วร่างกายหรือลมที่พัดยอดไม้ยอดหญ้าให้สั่นไหว วิธีทำวาโยกสิณทำเป็นวงกลมเพื่อเพ่งไม่ได้ โบราณอาจารย์จึงแนะให้เพ่งลมที่พัดอยู่ตามธรรมชาติของลม เป็นอารมณ์เพ่งจนจิตมีพลังขั้นมองเห็นลมเป็นกลุ่มก้อนมีตัวตน หรือสายลมนั้นพัดไปพัดมาติดตาชินใจ ขนาดหลับตาก็มองเห็นแต่โบราณอาจารย์ท่านห้ามเพ่งลมที่พัดปั่นป่วนเช่นลมหัวด้วนเป็นต้น 5. นิลกสิณหรือกสิณสีเขียว เพ่งวงกลมทำด้วยสีเขียวบริสุทธิ์เช่น ดอกบัวสีเขียว ผ้าสีเขียวไม่มีลายสีดอกอื่นเจือปน วิธีทำ นำสิ่งที่มีสีเขียวบริสุทธิ์เช่นดอกไม้สีเขียวบรรจุลงในภาชนะที่มีขอบปากกลมเส้นผ่าศูนย์กลาง1 คืบกับ4 นิ้ว ให้เต็มขอบปากอย่าให้ก้านหรือเกสรปรากฏแซม ให้แลเห็นแต่เฉพาะกลีบสีเขียวเพื่อเพ่งกสิณ ถ้าเป็นผ้าสีเขียว ให้ขึงไว้กับไม้วงกลมเช่นสะดึงปักผ้าดึงผ้าให้เรียบตึงไม่มีส่วนยับย่น ถ้าเป็นผ้าเนื้อละเอียดจะดีมากสีเขียวนี้หมายถึงสีเขียวครามที่เรียกว่านิลนั่นเอง ปีตกสิณหรือกสิณสีเหลือง เพ่งวงกลมทำด้วยสีเหลืองเช่นดอกกันนิกาหรือผ้าสีเหลืองเป็นต้น วิธีทำ นำสิ่งที่มีสีเหลืองบริสุทธิ์ไม่เจือด้วยสีอื่น นำมาทำเช่นเดียวกันกับนิลกสิณสีเหลืองนี้หมายถึงสีเหลืองอ่อนหรือสีเหลืองนวลสำหรับสีเขียวใบไม้หรือสีมรกตซึ่งเป็นสีใกล้เคียงกับสีเหลืองอ่อนโบราณอาจารย์ท่านอนุโลมให้ใช้เพ่งกสิณประการนี้ได้ 7. โลหิตกสิณ หรือกสิณสีแดง วิธีทำวงกลมทำด้วยสีแดงเช่นดอกบัวแดงผ้าแดงเป็นต้นวิธีเหมือนกับวิธีทำนิลกสิณ 8. โอทาตกสิณหรือกสิณสีขาว เพ่งวงกลมทำด้วยสีขาววิธีทำนำสิ่งที่ขาวสะอาดเช่นดอกบัวขาวผ้าขาว มาทำเหมือนกับนิลกสิณ 9. อากาศกสิณ หรือกสิณอากาศ เพ่งวงกลมคืออากาศว่างเปล่าที่เราท่านใช้หายใจอยู่ วิธีทำ เจาะฝาห้องเป็นรูปวงกลม เส้นผ่าศูนย์กลาง1 คืบกับ4 นิ้วหรือเจาะเสื่อลำแพนขนาดเดียวกันนั้นก็ได้ที่กล่าวนี้เป็นสมัยโบราณ ให้เพ่งดูอากาศในช่องวงกลม สำหรับปัจจุบันหาวัตถุเป็นแผ่นเรียบเช่นแผ่นกระเบื้องเพดานห้องเจาะวงกลมขนาดที่ว่าวางไว้ที่กลางแจ้งแล้วเพ่งดูอากาศในช่องวงกลมนั้นก็ได้ 10. อาโลกสิณหรือกสิณแสงสว่าง เพ่งวงกลมคือแสงสว่าง วิธีทำ เจาะก้นหม้อเป็นรูปวงกลม เส้นผ่าศูนย์กลาง1 คืบกับ4 นิ้วตั้งตะเกียงหรือเทียนไขไว้ในหม้อ ให้แสงสว่างส่องออกมาตามรูที่เจาะไว้ และหันให้แสงสว่างนั้นสาดส่องไปปรากฏที่ผนังห้องหรือกำแพง แล้วเพ่งดูแสงสว่างที่ส่องออกไปปรากฏที่ฝาผนังหรือกำแพงนั้น เตโชกสิณหรือกสิณไฟ ท่านที่สั่งสมบุญบารมีเคยฝึกกสิณไฟมาแต่ปางบันแค่พบเห็นไฟในที่ใดที่หนึ่งเช่นไฟจากคนเขาจุดเทียนไขจุดตะเกียงจุดเตาไฟหรือไฟไหม้ป่าไฟนั้นจะติดตาพิมพ์อยู่ในฟิล์มใจทำให้เกิดอุคหนิมิตได้ในเร็วพลันมิทันช้า อุปมาเหมือนบุญใหม่ไปกระตุ้นบุญเก่าให้ส่งผลดีขึ้น ประมาณว่าเปิดปุ๊บติดปั๊บนั่นเอง แต่ถ้าไม่มีบารมีเก่าให้ทำตามขั้นตอนในข้อกสิณไฟ ข้อควรระวังเกี่ยวกับการเพ่งกสิณไฟ 1. ระวังจิตตนเอง อย่าไปยึดติดกับสิ่งที่เป็นเชื้อไฟ เช่น ฟืน เป็นต้น 2. อย่าไปเพ่งจนจิตไปยึดติดอยู่กับพื้นข้างล่างของวงกลม 3. อย่าไปเพ่งควันที่ลอยเหนือเปลวพวยพุ่งขึ้นเหนือวงกลม 4. ห้ามพิจารณาสีสันกองไฟว่าสีเปลี่ยนเป็นสีเขียวบ้าง สีแสดบ้าง สีเหลืองบ้าง 5. ห้ามพิจารณาถึงสภาวะร้อนรนขณะที่ไฟกำลังลุกโรดโชติช่วง ที่ควรทำ 1. วางจิตไว้ที่บัญญัติศัพท์คำว่าธาตุไฟที่เรียกกันว่าไฟ 2. บริกรรมภาวนาขณะเพ่งไฟว่าเตโช เตโช เตโช หรือไฟ ไฟ ไฟ ก็ได้ บริกรรมภาวนาเตโช เตโช เตโช หรือไฟ ไฟ ไฟ ไม่สะดุดหยุดชะงักตลอดสาย นิมิตจะเกิดขึ้นตามลำดับได้แก่ อุคหนิมิตและปฏิภาคนิมิต อุคหนิมิตที่ปรากฏให้เห็นเหมือนเปลวไฟที่ขาดตกหายไป ปฏิภาคนิมิตที่ปรากฏให้เห็นสภาวะจะไม่เคลื่อนไหว อุปมาเหมือนผ้าสีแดงที่ขึงอยู่กลางแจ้ง หรือเหมือนตาลปัตรทองคำสุกปลั่ง ผู้บริกรรมภาวนาห้ามจับเอานิมิตจากไฟธรรมดา ซึ่งมีโทษเป็นมลพิษกับองค์กสิณ เช่น เห็นเป็นลูกไฟ สะเก็ดไฟ ขี้เถ้า ควันไฟ อันเป็นสิ่งดึงจิตจากกสิณไฟจนทำให้ดวงกสิณเกิดขึ้นช้า หรือกว่าจะเกิดก็ยากเย็นเข็ญใจ เมื่อเกิดปฏิภาคนิมิตแล้ว จะบรรลุถึงอุปจารฌานในเวลาเดียวกัน และจะบรรลุถึงจตุตฌานหรือในหนึ่งคือฌานสี่เป็นลำดับไป คำว่าอุคหนิมิตของเตโชกสิณหมายถึง จิตจับเปลวไฟได้แนบแน่นถึงขีดขั้น ลืมตาก็เห็น หลับตาก็เห็น เรียกว่าดวงกสิณเกิดขึ้นแล้ว ให้ฝึกไปถึงขั้นช่ำชองจนเป็นวสี หมายถึงแคล่วคล่องที่จะนำขึ้นมาใช้ในทุกขณะจิต จะก้าวขึ้นไปสู่ความเป็นผู้มีพลังอำนาจจิตสูงขึ้นสูงขึ้น ในทุกครั้งที่เพ่งเตโชกสิณ สำหรับผู้ที่เพ่งบ่อย ไม่รู้จักเบื่อหน่ายย่อหย่อน จะเกิดอภิญญามีฤทธิ์ขึ้นในตน เช่น อ่านความคิดผู้อื่นได้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าสุงจังหวัดอุทัยธานีเมตตาเปิดเผยเคล็ดลับให้ทุกคนที่ฝึกเพ่งกสิณทราบว่า กสิณทั้ง10อย่างตั้งใจฝึกสำเร็จเพียงอย่างเดียวก็พอ กสิณที่เหลืออีก9อย่างฝึกเมื่อไหร่จะสำเร็จอย่างง่ายดายเมื่อนั้น โดยอาศัยกสิณอย่างแรกเป็นบาทฐานในการฝึก เผลอๆแค่วันเดียวก็สามารถบรรลุความสำเร็จกสิณทั้ง10อย่าง พลังอำนาจของโยคีบุคคลผู้สำเร็จการเพ่งกสิณยิ่งใหญ่มหาศาลสุดพรรณนา แต่เป็นเรื่องที่รู้เฉพาะตนรู้เองเห็นเองไม่อาจเปิดเผยรายละเอียดทั้งหมดที่เป็นความลี้ลับมหัศจรรย์ของพลังอำนาจจิตเช่นมีจักษุเป็นทิพย์มีโสตเป็นทิพย์รู้วาระจิตผู้อื่น ถ้าพูดความจริงออกไปให้คนรุ่นใหม่ฟังจะกลายเป็นคนพูดเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้สาระ100 คนมีคนเชื่อสักคนเดียวก็ทั้งยาก แต่นักวิทยาศาสตร์ชาวฝรั่งเศสเชื่อสนิท เชื่อว่าพลังอำนาจจิตนั้นยิ่งใหญ่มหัศจรรย์เช่นที่ว่านั้นมีจริงจึงพยายามศึกษาค้นคว้าในเรื่องพลังจิตอย่างเอาเป็นเอาตายน่าอนุโมทนาในความอุตสาหะพยายามนั้นที่ประเทศสหรัฐอเมริการวบรวมเรื่องทางจิตของพุทธศาสนาไปบรรจุในหลักสูตรชั้นสูงเป็นวิชาพิเศษเกี่ยวกับพลังจิตวิญญาณและโอปาติกะ Professor J.B. Wright ผู้เชี่ยวชาญทางวิทยาศาสตร์สาขาฟิสิกส์ในส่วนของคลื่นพลังแห่งมหาวิทยาลัยนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาทำการวิจัยเอาไว้ว่าการเพิ่มความถี่ของคลื่นแสงให้เกิดแสงสว่างยิ่งขึ้นเท่ากับแสงสะท้อนกลับจากร่างวิญญาณทั้งหลาย กล้องถ่ายภาพที่มีความถี่ของคลื่นแสงสูงย่อมถ่ายภาพจากโลกวิญญาณได้ นักวิทยาศาสตร์รู้และเชื่อมั่นว่าวิญญาณมีจริงในโลกวิญญาณมีสภาวะเหมือนอากาศที่เราท่านใช้หายใจอยู่ทางศาสนาเรียกว่ากายทิพย์หรือกายปรมาณู คลื่นแสงที่สะท้อนกลับจากร่างวิญญาณมีความถี่เกินระบบสายตามนุษย์จะรับภาพแล้วมองเห็นได้ ถ้าลงมือจัดสร้างเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถปรับคลื่นแสงให้มีความถี่เท่ากับแสงสะท้อนกลับของวิญญาณย่อมส่องหรือถ่ายภาพวิญญาณเป็นผลสำเร็จเพราะคนตายก็มีพลังงานคือวิญญาณหลงเหลืออยู่ในโลก เครื่องมือปรับความมีจริงของวิญญาณได้นักวิทยาศาสตร์สร้างกล้องถ่ายภาพอิเล็กทรอนิกส์ขนาดใหญ่ใช้แสงอินฟราเรดพิเศษ ถ่ายภาพทบทวนความเร็วของแสง คลื่นแสงมีความเร็ว 186,000 ไมล์ต่อวินาที เพื่อจับภาพเหตุการณ์ที่เคยเกิดจนสามารถไปดูเหตุการณ์ในอดีตได้ประมาณ 30 วัน เกินกว่านั้นพ้นขีดความสามารถของกล้อง จากแนวความคิดดังกล่าว นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าถ้าพัฒนาตามทฤษฎีนี้จนมีสมรรถภาพสูงสุด อาจถ่ายภาพเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นย้อนสู่อดีตกาลสมัยดึกดำบรรพ์ได้ไกลถึง 5,000 ปีทีเดียว นักวิทยาศาสตร์ที่เอ่ยถึงชื่อดร.อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ นักฟิสิกส์และนักคณิตศาสตร์ นามอุปโคตผู้สถานโลก สำหรับทิพจักษุของผู้สำเร็จการเพ่งกสิณจนเกิดอภิญญา ทิพจักษุก็คือคลื่นแสงสว่างที่มีความถี่สูงมาก สว่างมาก เป็นแสงและความสว่างที่เกิดขึ้นอยู่ในร่างของผู้บรรลุถึงพลังอำนาจจิตจากการเพ่งกสิณ ความเร็วในการเคลื่อนที่เหนือกว่าความเร็วของแสงจากดวงอาทิตย์ที่ส่องเป็นคลื่นแสงออกมาในจักรวาลหลายเท่า ทั้งนี้สุดแท้แต่ผู้สำเร็จในการเพ่งกสิณจะบรรลุถึงพลังจิตในระดับใด การเพ่งจิตย้อนทวนแสงของคลื่นความสว่างไป500 ปี เป็นเรื่องเล็กน้อยเท่านั้น ผู้ทรงอิทธิฤทธิอภิญญาชั้นสูงสามารถใช้พลังอำนาจจิตย้อนสู่อดีตไกลกว่ากล้องอินฟราเรดเป็นหมื่นเท่า รู้อดีตสมัยโลกเพิ่งถือกำเนิดใหม่ก็ทำได้สบายมาก ใช้เวลาชั่วลัดนิ้วมือเดียว นึกปุ๊บเห็นปั๊บ ทันอกทันใจ เห็นภาพที่ต้องการทีเดียว สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงช่ำชองทางอาโลกสิณ คือกสิณแสงสว่าง ครั้งหนึ่งทรงเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์คราวโปรดพุทธมารดา แล้วอาวีภาพ คือการอธิษฐานให้ที่กำบังเป็นที่เปิดเผย ทรงอธิษฐานโดยใช้อาโลกสิณเป็นเครื่องนำทำใจให้สงบเป็นฌาน จากนั้นมีพุทธบัญชาให้ทั่วทั้งไตรโลกธาตุ สว่างไสว เทวดา มนุษย์ และพญานาค ตลอดถึงสัตว์นรกในยมโลก เห็นกันได้เหมือนอยู่ใกล้แค่เอื้อม ที่เรียกว่าพุทธปาฏิหาริย์เปิดโลก ติโรภาพหมายถึง การกำบัง เป็นอิทธิวิธีประการหนึ่ง ที่ผู้สำเร็จกสิณทำได้ จะได้มากได้น้อยสุดแท้แต่อานุภาพของพลังอำนาจจิตเป็นเครื่องกำหนด โดยมีบาทฐานจากการฝึกเพ่งทางอากาศกสิณกับนิลกสิณ การกำบังได้แก่อยู่ในที่โล่งแจ้งจู่ๆก็มีที่กำบังกั้นเช่น มีกำแพงสูงทะมึนยาวเหยียดขึ้นมากำบังเป็นต้น ดังเช่นที่พระบรมศาสดาทรงกำบังมิให้ยสกุลบุตรกับบิดาของท่านสกุลบุตรแลเห็นกันพระองค์ได้ใช้ติโรภาพระลึกถึงเครื่องกั้นโดยธรรมชาติเช่น ต้นไม้ขนาดหลายคนโอบเป็นต้น ครั้นแสดงธรรมเทศนาให้กุลบุตรนั้นสำเร็จธรรมวิเศษแล้วบิดาก็บรรลุขั้นดวงตาเป็นธรรม จึงทรงเบิกกสิณให้สิ่งที่กำบังอันตรธานไป ปฐวีอุปมุชภาพเป็นอิทธิวิธีสำหรับเบิกน้ำดำดิน ผู้ฝึกเพ่งกสิณมีอภิญญาขึ้นในตนประสงค์จะกระทำแผ่นดินให้อ่อนเหลวนิ่มนวลเหมือนพื้นน้ำ พึงใช้ฤทธิ์ด้วยการอธิษฐานให้พื้นแผ่นดินนิ่มนวลอ่อนละมุนดุจน้ำและกระโจนลงมุดดำว่ายได้สนุกสนานดุจว่ายอยู่ในห้วยหนองคลองบึง ติโรกุฏธาสัจมานุภาพการล่องหนหายตัวทำได้โดยการอธิษฐานให้ที่ทึบไม่มีอะไรกางกั้นโดยธรรมชาติเช่นกำแพงภูเขากลายเป็นที่โปร่งเสมือนอากาศ สามารถเดินผ่านภูเขาทั้งลูกได้เหมือนเดินผ่านในทุ่งโล่ง คนเดินตามมาก็จะตกใจว่าหายวับไปในภูเขาเหมือนผีหลอก กสิณที่เกี่ยวกับการล่องหนหายตัวนี้ตามประวัติของสมเด็จกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ เมื่อครั้งทรงนำคณะนักเรียนในเรือไปฝึกภาคทางจังหวัดภาคใต้เคยทรงใช้กสิณประกอบพระบารมีของพระองค์ท่านโดยตรัสบัญชาให้นักเรียนในเรือทั้งคณะช่วยกันตามหาพระองค์ให้พบในสถานที่อันจำกัดไม่กว้างขวางผู้ใดพบจะโปรดประทานรางวัลให้ แต่จนแล้วจนรอดนักเรียนในเรือค้นหากันแทบล้มประดาตายก็ไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดค้นเจอ ทั้งที่กรมหลวงชุมพรทรงประทับนั่งอยู่กลางแจ้งในที่โล่งแท้ๆครั้งหนึ่งองค์ปรมาจารย์ใหญ่ฝ่ายพระป่าธุดงค์กรรมฐานหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เคยแสดงอิทธิวิธีให้ลูกศิษย์ของท่านชมโดยการหายตัวกลายเป็นอากาศว่างเปล่า ต่อหน้าสายตาของหลวงเสงปุตโส คืนร่างเป็นกายเนื้อดังเดิมแล้วบอกท่านเจ้าคุณเสงพระอริยคุณาธรว่าท่านใช้อากาศกสิณในการนี้ หลวงปู่พระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายพระป่าธุดงค์กรรมฐานเล่าต่อไปอีกว่า เมื่อคราวที่ท่านไปพักจำพรรษาในถ้ำเชียงดาวอันลี้ลับอาถรรพ์เมื่อแรกที่ไปรู้สึกอึดอัดคับแคบทั้งที่ถ้ำแห่งนั้นกว้างขวางพอสมควร ท่านจึงใช้อากาศกสิณเบิกภูเขาทั้งลูกให้กลายเป็นวัตถุโปร่งใสเหมือนอากาศ จึงพ้นเสียซึ่งความอึดอัดขัดข้องอยู่เจริญสมณธรรมได้สบายตลอดพรรษานั้น โบราณอาจารย์ท่านกล่าวว่าการฝึกเพ่งกสิณไม่ต่างอะไรกับคนตัดฟืนที่อุตสาหะลับมีดทื่อให้เกิดคมเมื่อผู้ฝึกกสิณเพ่งเพียรจนพลังอำนาจจิตแก่กล้าเพียงพอแล้ว อุปมาเหมือนคนตัดฟืนลับมีดจนคมกริบ ฟันฉับเดียวต้นไม้นั้นย่อมขาดสะบั้นลงทันที ฤทธิ์อภิญญาที่เกิดจากการเพ่งกสิณก็เหมือนมีดคมกริบของคนตัดฟืนจะสำแดงฤทธิ์เมื่อใดก็เห็นผลในฉับพลันเมื่อนั้น อีกทั้งสามารถใช้เป็นธรรมาวุธขณะเจริญวิปัสสนามีส่วนช่วยในการประหารกิเลสได้ แต่ความจริงที่ปรากฏก็คือผู้ฝึกกสิณประการใดประการหนึ่ง เมื่อถึงขีดขั้นเกิดอภิญญาขึ้นมาในตนส่วนมากจะติดอยู่กับการมีฤทธิ์มีเดชรู้สึกว่าตนก้าวสู่ความเป็นมนุษย์จอมอภินิหารจึงเอิบอิ่มยินดีอยู่กับความเก่งกล้าสามารถนั้นพึงใจที่จะอยู่ในโลกต่อไปเพราะสัมสัตว์ทั้งหลายรวมทั้งมนุษย์ย่อมเคารพเลื่อมใส เห็นเป็นผู้วิเศษมาโปรดฉะนั้น เรื่องที่จะก้าวสู่โลกุตตรธรรมเพื่อประหารกิเลสเป็นอันยกเลิก อันหนึ่งการเพ่งกสิณนี้ผู้ต้องการฝึกควรตรวจดูจริตนิสัยของตนเองให้ถ่องแท้ชัดเจนเสียก่อนว่า จริงๆแล้วตนพึงใจในกสิณกองไหน กสิณเรียกเป็นกอง เพราะแต่ละบุคคลมีจริตแตกต่างกันสุดแท้แต่บุญบารมีที่เคยสั่งสมไว้ในอดีตถ้าแข็งใจฝึกทั้งที่ใจไม่นิยมยินดีกสิณกองนั้นก็จะเป็นโทษเสียมากกว่าที่จะเกิดประโยชน์ ดังตัวอย่างจากเรื่องต่อไปนี้ พระอาจารย์องค์หนึ่งเมตตาเล่าให้ฟังว่าโยมสตรีคนหนึ่งเป็นนักปฏิบัติจิตชอบเพ่งเตโชกสิณหรือกสิณไฟเป็นอารมณ์ ครั้นนานเข้าปรับทุกข์กับท่านว่ามักเกิดอาการแห้งผากที่เพดานปากพร้อมกับปวดศีรษะมากทนแทบไม่ไหว พระอาจารย์บรรลุถึงขั้นสูงทางกสิณใช้พลังจิตตรวจดูแวบเดียวไม่ถึงครึ่งอึดใจก็บอกวิธีแก้อาการนั้นให้ฟังว่า เพ่งเตโชกสิณหรือเพ่งไฟ ไฟเป็นของร้อน คุณโยมต้องเพ่งที่ท้องยุบท้องพองช่วยอีกแรงหนึ่งเอาธาตุลมเข้าช่วยระงับความร้อนของธาตุไฟที่เกิดจากการเพ่งกสิณ